DBL XLS มี X Hammer ถ้า Sport มี X Hammer บ้างจะเป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกับนัดเหนือสมุทรเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า DBL Sport นะฮะ ราคาเข้าตัวน้องเนี่ยก็อยู่ที่ 984,000 นะครับ พอใส่แต่ง X Hammer เนี่ยเป็นยังไงบ้างก็จะมาดูกันในแต่ละชิ้นนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะใส่ในเรื่องของตัวอักษร Ranger ตรงฝากระโปรง ถัดมาด้านล่างเนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาแลมโบนะครับ เป็นตัว DNA เดียวกับ DBL XLS X Hammer ในส่วนของด้านข้างก็จะใส่คิ้วล้อนะฮะจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ของซัพพลายเออร์นะครับ ส่วนแม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กลายเดิม นี่ก็แม็กแท้จากโรงงานนะครับพอ18 ในส่วนของ signature ของเจ้าตัวสปอร์ตเนี่ยภายในด้านในนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถ้าเป็น DBL XLS ก็จะเป็นเบาะผ้า แต่ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นเบาะหนังจากโรงงาน ก็ให้ความหรูหราความสปอร์ต ด้านบนก็จะให้เป็น rack หลังคาครับ เอาไว้บรรทุกของครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้จริงด้วย ในส่วนของ roll bar ก็จะให้ roll bar ของ Hamer นะฮะ ตรงนี้เป็น Hamer ที่เราทาง Ford เนี่ยดีลกับทาง Hamer นะครับ ให้ผลิตขึ้นมาเฉพาะรุ่น DBL XLS X Hammer เท่านั้น แต่เราก็สามารถแต่งแบบนี้ในตัวสปอร์ตได้ ก็ signature อีกจุดหนึ่งของ DBL XLS เนี่ยก็จะเป็น ฝาท้ายนะครับที่เป็นผ่อนแรง ครับ จะสังเกตว่าจะเบามากนะใช้นิ้วเดียวก็เปิดได้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนนะฮะที่สนใจชุดแต่งแบบนี้นะฮะของเจ้าตัว DBL Sport นะฮะหรือว่าสนใจรถ Ford นะครับหรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับเคสไฟแนนซ์ต่างๆนะฮะว่าจะผ่านไหมอะไรต่างๆโปรโมชั่นต่างๆของ Ford นะฮะก็ติดต่อมาที่นัดเหนือสมุทรนะฮะเบอร์โทร 0639323915 หรือมาพบเจอที่ตัวเป็นๆได้ที่ Ford Rama 5นะฮะบ้านเลขที่ 9/99 แห่งนี้นะครับมาเจอตัวเป็นๆได้เลยครับผม สวัสดีครับ